เมื่อวานนี้มีการประชุมเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจนะฮะหลายตำแหน่งเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามีคนไปโฟกัสสองตำแหน่งฮะคือตำแหน่งของผู้การจังหวัดสมุทรสาคร
อืม
กับผู้บังคับการภูธรภาคเก้าซึ่งก่อนหน้านี้โดนคำสั่งในมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยย้ายเข้ามาประจำที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีการโยกย้ายใหม่เนี่ยทั้งสองท่านจะได้กลับพื้นที่เดิมไหม
ครับเรื่องนี้นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีนี้นี่แหละครับหลังจากที่ตกเป็นข่าวเมื่อ
ครับ
ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาโยกย้ายข้าราชการกลุ่มหนึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของพลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ากับพลตำรวจตรีสรไกรภูลเพิ่มผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครกรณีที่ปล่อยปละละเลยให้พบการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบในพื้นที่วันนี้รองนายกประวิตรบอกว่านี่ก็เลยกรอบเวลา สามสิบ วันในการสอบสวนไปแล้วยังไม่เสร็จดีหรอกครับแต่ว่าผลการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าทั้งสองท่านนี้ไม่มีความผิดแต่ยังคงให้กลับไปรับตำแหน่งเดิมไม่ได้เพราะตำแหน่งมันก็ยังไม่มีว่างนะครับต้องรอการโยกย้ายคราวหน้า
พอสอบสวนเสร็จถ้าไม่ไม่ไม่ผิดอะไรมากเขาก็ ก็ให้ย้ายไม่ให้ไม่ให้ย้ายขึ้นให้ย้ายออกจากพื้นที่ภาคเก้านะก็สอบสวนแต่ก็ไม่มีอะไรแต่เขาให้ออกพื้นที่แต่มันไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่อยู่ก็จะต้องไปเป็น ไปไปประจำก่อนแล้วก็ต้องรอรอปรับย้ายมา ใช่ไหม
ครับอีกมุมหนึ่งนะครับมาจากพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการตำรวจกันเรื่องของการโยกย้ายตำรวจระดับผู้บัญชาการแล้วก็มีการแต่งตั้งนะฮะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับ
ทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์บอกว่าการแต่งตั้งเมื่อวานนี้ที่ให้พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเต็มตัวก็เพราะว่ามีความเหมาะสมฮะแล้วก็รักษาการตำแหน่งนี้มาอย่างยาวนานเก้าเดือนนะครับก็เลยมีคำสั่งแต่งตั้งมาเมื่อวานนี้มติก็เป็นเอกฉันท์ด้วยส่วนพลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าซึ่งถูกย้ายมาเป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เพื่อความเหมาะสมครับเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานขณะที่การย้ายผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
ไปอยู่ที่จังหวัดนครนายกอันนี้ก็เพื่อความเหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะท่านรักษาการมาตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะครับตั้งแต่ โห หลายเดือนนะครับครับ
ทุกอย่างเป็นไปตามวงรอบไม่ได้มีมีการเมื่อเห็นมีก็มีการสลับสับเปลี่ยนอย่างสมุทรสาครนี่สลับสับเปลี่ยนไปนครนายก
อ๋อนั่นก็คือมีเรื่องนะครับนะครับเรื่องนาตาลีกับเรื่องค้ามนุษย์นะครับ
ก็เพื่อความเหมาะสมในการทำงานนะครับก็มีการปรับย้ายตำแหน่งกันแต่ว่าที่น่ายินดีก็คือพลตำรวจโทสานิตเพราะว่าได้แต่งตั้ง
ครับ
แล้วก็ได้ผลเนี่ยนะฮะย้อนหลังกลับไปตั้งแต่เป็นรักษาราชการด้วย
อืม ครับ